สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 86 ขุมทรัพย์ที่แท้จริงดั้งเดิม ร่างของเขาสังเกตสระห้าสีและลูกบอลคริสตัลลอยอยู่ ในเวลาเดียวกันภายในหุบเขาลึก10,000 ล้านกิโลเมตร หลัวเฟิงซ่อนตัวอยู่ในถ้ำของกำแพงหน้าผา นั่งไขว่ห้าง ฉันจะตรวจสอบว่าสระห้าสีและลูกบอลคริสตัลมาจากไหนก่อน หลัวเฟิงซึ่งเชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนจริงด้วยความคิดของเขา ภายในห้องของคฤหาสน์หลัวเฟิงในภูเขายูเซียง หลัวเฟิงเปิดแล็ปท็อปบนโต๊ะและเริ่มค้นหา เขาอัปโหลดภาพไปยังอินเทอร์เน็ตด้วยความคิดของเขา นี่เป็นข้อได้เปรียบที่มนุษย์มีความสามารถในการค้นหาในจักรวาลเสมือน เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเจออันตรายหรือสมบัติที่ไม่รู้จัก แน่นอนว่ามนุษย์ต่างมีระดับการกวาดล้างต่างกัน ยิ่งสมบัติลึกลับมากเท่าไหร่ระดับการกวาดล้างก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น นับตั้งแต่หลัวเฟิงมีชื่อเสียงในนามจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีด ระดับการกวาดล้างของเขาก็เพิ่มขึ้นสูงกว่าอัศวินแห่งจักรวาลทั่วไป หลัวเฟิง หลัวเฟิงฉันเจอแล้ว เสียงตะโกนของบาบาต้าบนไหล่ของหลัวเฟิง ฮะ หลัวเฟิงจ้องไปที่หน้าจอเขาคลิกลิงก์ด้านบนจักรวาลเสมือนจริงก็ให้คำตอบที่แม่นยำสำหรับคำถามของหลัวเฟิง สระห้าสีที่เรียกว่า Five Color Abyss Flower ดูเหมือนสนามเท่านั้นไม่มีน้ำอยู่ภายในและประกอบด้วยประตูห้าบานที่นำไปสู่จุดกำเนิดของจักรวาล มันดูดซับพลังดั้งเดิมห้าองค์ประกอบและรวบรวมไว้ที่นี่ โดยปกติจะมีหัวใจอวกาศภายในดอกไม้เหวห้าสี ลูกบอลคริสตัลคือหัวใจอวกาศและสามารถเกิดขึ้นได้หลังจากดอกไม้นรกห้าสี มันมี 10,081 เหลี่ยมเมื่อมันกลายเป็นทรงกลม ต้องใช้เวลานานกว่าที่มันจะกลายเป็นของแข็ง เมื่อมันกลายเป็นของแข็งจะมีการวิวัฒนาการของธาตุทั้งห้าบนพื้นผิวของมัน หลังจากที่มันกลายเป็นคริสตัลที่แข็งมั่นคงโดยไม่มีช่องว่างใดๆคริสตัลก็จะเติบโตเต็มที่ Space Heart มีประโยชน์หลังจากนั้นเท่านั้น ดอกไม้ขุมนรกห้าสีนั้นแท้จริงแล้วเป็นประตูมิติห้าประตู ซึ่งเป็นปรากฏการณ์พิเศษในจักรวาล และไม่สามารถเคลื่อนย้ายหรือพรากจากตำแหน่งปัจจุบันได้ สำหรับ Space Heart มันเป็นหนึ่งในส่วนผสมในการสร้างสมบัติที่แท้จริงดั้งเดิม สมบัติดั้งเดิม หลัวเฟิงตกตะลึงเพราะเป็นอีกคำที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน แน่นอนว่ามันไม่ถือว่าธรรมดาเลยหากมันเป็นสมบัติที่แท้จริง แผนที่ดาวของเขาทาวเวอร์เพิร์ลและปีกของฉีหอวู่แทบจะข้ามธรณีประตูสมบัติที่แท้จริง ฉันโชคดีคิดว่าหลัวเฟิงไม่น่าแปลกใจเลยที่ดินแดนลับเทพบรรพบุรุษถือเป็นพื้นที่ลับที่มีมนต์ขลังที่สุด เขาทำการค้นหาเสมือนจริงสำหรับขุมทรัพย์ที่แท้จริงดั้งเดิม และหัวใจอวกาศ ทันทีที่ข้อมูลมากมายก็ปรากฏขึ้นหลัวเฟิงเลื่อนลง สมบัติที่แท้จริงดั้งเดิมเป็นสมบัติที่แท้จริงประเภทดั้งเดิม สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่สามารถฉีดพลังของพวกเขาและแปลงร่างของพวกเขาให้กลายเป็นร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่หลังจากที่พวกเขากลายเป็นนักสู้อมตะและเรียกกฎแห่งมหาสมุทร มันเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต ด้วยการฝึกที่เหมาะสมและพลังจะเพิ่มขึ้น สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่สามารถกระตุ้นกฎแห่งมหาสมุทรและดูดซับพลังงาน สมบัติเหล่านี้มีประโยชน์สำหรับนักสู้อมตะและอัศวินแห่งจักรวาล ในกรณีขององค์การต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ ปรมาจารย์จักรวาลการสูญเสียร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของปรมาจารย์จักรวาล 50% เป็นการสูญเสียทั้งเผ่าพันธุ์ แม้แต่สำหรับเผ่าพันธุ์ที่สูงสุดเช่นเผ่าพันธุ์มนุษย์ หากผู้นำ Primal Chaos City สูญเสียร่างหนึ่งไปจะทำให้หัวใจของมนุษยชาติแตกสลาย เนื่องจากต้องใช้พลังงานเท่าใดในการฟื้นฟูร่างกายของ Primal Chaos City Leader สมบัติบางอย่างสามารถฟื้นฟูพลังของอัศวินแห่งจักรวาลได้ แต่สำหรับผู้ปกครองจักรวาลและปรมาจารย์จักรวาลบางคน สมบัติที่แท้จริงบางประเภทมีความสำคัญเป็นพิเศษ นั่นคือสมบัติที่แท้จริงดั้งเดิม สมบัติเหล่านี้ถูกเรียกว่าขุมทรัพย์แท้จริงดั้งเดิมเพราะถูกประเมินโดยผู้ปกครองจักรวาลและปรมาจารย์จักรวาล พวกเขาไม่ได้ใช้สำหรับการป้องกันหรือโจมตี แต่กลับถูกใช้โดยสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เพื่อกระตุ้นกฎแห่งมหาสมุทรเร็วกว่า 1,000 เท่า 10,000 เท่า หรือแม้แต่1 ล้านเท่าสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในการเตรียมพลังงานในมหาสมุทรกฎ ระดับที่แตกต่างกันของขุมทรัพย์ที่แท้จริงดั้งเดิมได้ปรับปรุงประสิทธิภาพในระดับที่แตกต่างกัน เช่นใช้เวลา1 ล้านปีในการที่ปรมาจารย์จักรวาลดูดซับพลังฟื้นตัวเต็มที่หากเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ขุมทรัพย์ที่แท้จริงดั้งเดิมสามารถทำให้กระบวนการดูดซับพลังงานเร็วขึ้น100,000 เท่าซึ่งหมายความว่าจะใช้เวลาเพียง10 ปีในการฟื้นฟูปรมาจารย์จักรวาล 10 ปีเป็นเพียงชั่วพริบตาสำหรับปรมาจารย์จักรวาล ด้วยสมบัติประเภทนี้การเผาร่างเทพเจ้า 10% ระหว่างการต่อสู้นั้นไม่มีประโยชน์ เนื่องจากจะใช้เวลาไม่นานในการฟื้นฟูหากเพียงส่วนเล็กๆของร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกเปลี่ยน ด้วยความช่วยเหลือของสมบัติที่แท้จริงดั้งเดิม ร่างกายสามารถฟื้นฟูได้ในเวลาไม่นาน สมบัติเหล่านี้ทำให้สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่สามารถเผาผลาญพลังอมตะของพวกเขาได้โดยไม่ต้องกังวล เป็นที่ชัดเจนว่าสมบัตินี้มีค่าเพียงใด แต่ส่วนผสมที่จำเป็นในการทำนั้นหายาก ส่วนผสมแต่ละอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้เงื่อนไขบางประการและในสภาพแวดล้อมพิเศษทั่วทั้งจักรวาล และใช้เวลานานในการพัฒนาก่อตัว ส่วนผสมหลักที่จำเป็นในการสร้างสมบัติที่แท้จริงดั้งเดิมสามารถแบ่งออกเป็นหลายระดับ ชั้นล่างประกอบด้วยทองไม้น้ำไฟพื้นดินลมและแสงในขณะที่ชั้นบนรวมเวลาและพื้นที่ ชั้นบนสุดประกอบด้วยการผสมผสานระหว่างอวกาศและทองคำ และการผสมผสานระหว่างไม้และท้องฟ้า Space Heart เป็นหนึ่งในส่วนผสมระดับสูงที่เชื่อมโยงมหาสมุทรกฎอวกาศ หัวใจอวกาศพร้อมกับส่วนผสมเพิ่มเติมบางอย่างสามารถผลิตสมบัติที่แท้จริงที่เป็นต้นฉบับได้ ภายในภูเขาลอยน้ำ ร่างของโมชาจ้องไปที่ลูกบอลคริสตัลพลางคิดว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงดั้งเดิมมักจะอยู่ในมือของผู้ปกครองจักรวาลและปรมาจารย์แห่งจักรวาล Space Heart นี้อาจมีค่าพอๆกับปีกฉีวูของฉัน สมบัติที่แท้จริงดั้งเดิมถูกเรียกร้องโดยสิ่งมีชีวิตที่มีพลังมากกว่า เนื่องจากคนที่อ่อนแอกว่าจะดูดซับพลังอมตะได้ช้า สำหรับปรมาจารย์จักรวาลพวกมันสามารถดูดซับพลังอมตะได้อย่างรวดเร็ว ราวกับปลาวาฬที่กลืนทุกสิ่งที่ขวางหน้า อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา ด้วยขุมทรัพย์ที่แท้จริงดั้งเดิม พวกเขาสามารถเพิ่มการขยายได้หลายพันเท่า มันเหมือนกับการขโมยพลังงานจากมหาสมุทรแห่งกฎ ร่างกายของโมชาส่ายหัว ฉันคิดว่าสระห้าสีจะเป็นสนามจริง ฉันไม่สามารถเอาอะไรจากสิ่งนั้นได้ แต่ลูกบอลคริสตัลนั้นคือ Space Heart ร่างของเขามองไปที่ลูกบอลคริสตัลที่ล้อมรอบด้วยรอยแยกของอวกาศ และเห็นเปลวไฟพร่ามัวกระแสน้ำไหลบนนั้น ตามคำอธิบายมันยังไม่โตเต็มที่ มันควรจะแข็งตัวอย่างสมบูรณ์หลังจากสุก แล้วรอยร้าวก็จะหายไปฉันทำได้ก็ต่อเมื่อมันโตเต็มที่เท่านั้น ฉันต้องรอนานแค่ไหน ฉันควรยอมแพ้แล้วเดินต่อไปดีไหม นี่เป็นส่วนประกอบหลักของสมบัติที่แท้จริงดั้งเดิม มันเป็นสิ่งล้ำค่าพอๆกับปีกของฉันหรือแผนที่ดาวเราจะยอมแพ้ได้อย่างไร ในขณะที่ร่างกายของเขากำลังคิดสงสัยว่าเมื่อใดที่ Space Heart จะเติบโต ทันใดนั้น สู้ ร่างสูงตระหง่านปรากฏขึ้นที่ทะเลสาบใต้ภูเขาที่ลอยอยู่ มันมีหางงูขนาดใหญ่หัวของมันมีรูปร่างเหมือนปริซึมสามเหลี่ยมและมีใบหน้าสามหน้า ซึ่งทั้งหมดนี้ดูน่ากลัว มันมีแขนกล้ามสองข้างปกคลุมไปด้วยเกล็ด แขนหนึ่งถือคอทาสีดำ เป็นเวลากว่า 3,000 ยุคแล้วที่ฉันได้ค้นพบดอกไม้นรกห้าสี และหัวใจอวกาศก็ก่อตัวขึ้นแล้ว มีน้ำวนจำนวนมากก่อตัวขึ้นในอวกาศโดยรอบ และทายาทจำนวนหนึ่งพยายามจะเข้ามาแต่ทั้งหมดถูกฆ่า โดยฉันต้องระวัง ร่างสูงตระหง่านกล่าว ฉันต้องมาที่นี่เพื่อตรวจสอบทุกวัน และฆ่าทายาทคนใดคนหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าข่าวจะไม่รั่วไหล แม้ว่าทายาทส่วนใหญ่จะไม่รู้จัก Space Heart แม้ว่าพวกเขาจะเห็นพวกเขาอาจดึงดูดบางคนผู้ปกครองจักรวาลและแม้กระทั่งผู้ปกป้องเทพสัตว์ร้าย ก็จะมารับสมบัติที่แท้จริงดั้งเดิม ทุกคนคงอยากมาที่นี่ แต่มันต้องเป็นของฉันและฉันเท่านั้น ความสามารถที่รอดตายและพลังการต่อสู้ของฉันจะเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากฉันเก็บเกี่ยวมัน ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องการเผาร่างกายของพระเจ้าอีกต่อไป มันตรวจสอบภูเขารูปกรวยก่อนจากนั้นจึงใช้พลังอมตะเพื่อสำรวจรูหนอนทั้งหมด 10,081 รูหากพบทายาทคนใดมันก็จะฆ่าพวกเขา ได้เวลาดูว่า Space Heart ของฉันจะโตแล้วหรือยัง อสุรกายสีดำร่างสูงตระหง่านบินไปยังภูเขารูปกรวยที่ลอยอยู่